ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับผมนายช็อปในรายการ Dark Black แพ็คมาเล่า สำหรับวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องราวของหนึ่งในเจ็ดสิบสองปีศาจที่คอยรับใช้โซโลมอนกันนะครับ เรื่องราวของปีศาจตนนี้จะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ แอสทารอส เป็นปีศาจตนที่ ยี่สิบเก้า ในแดนนรก ครองตำแหน่งแกรนดยุคผู้ทรงพลัง คุมแดนตะวันออกมี สี่สิบ พยุหเสนาภายใต้บังคับบัญชา แรกเริ่มเดิมที แอสทารอส เป็นนางฟ้าที่งดงามมาก เธอเป็นหลานสาวของเบลเซบับ เป็นเทพที่อยู่กับมนุษย์เรามาตั้งแต่ยุคแรก ดังนั้นมนุษย์จึงรู้จักเธอในหลากหลายชื่อและสักการะเธอ ในนามของเทพแห่งความอุดมสมบูรณ์ ความรักและสงคราม ชาวซูเมเรียนรู้จักแอสทารอสในนามของอินันทา ซึ่งเป็นที่รู้กันว่าเทพอินันทาเป็นนักรบผู้ทรงพลัง มีสัตว์ศักดิ์สิทธิ์เป็นสิงโต เมืองศักดิ์สิทธิ์ของเธออยู่ที่อุรุก ซึ่งเป็นหนึ่งในเมืองเก่าแก่ที่สุดของชาวซูเมเรียน ภายใต้การปกครองของเธอ ชาวซูเมเรียนและผู้ที่เคารพเธอต่างเจริญรุ่งเรือง เธอมีศาลเจ้ามากมายในตะวันออกกลาง แอสทารอส เป็นเทพของชาวบาบิโลนเช่นกัน รู้จักกันในนามของอิชทา ในคัมภีร์บาบิโลนเรียกเธอว่าแสงแห่งโลก เทพแห่งมวลเทพ ผู้ประทานพลัง กษัตริย์แห่งบาบิโลนได้สร้างประตูแห่งอิชทาเพื่อเป็นการสรรเสริญเธอ โดยตกแต่งด้วยรูปมังกร กระทิง และสิงโต เฉกเช่นเดียวกับซาตานและเบลเซบับ แอสทารอส ก็เป็นหนึ่งในสามเทพที่มีชื่อเสียงโด่งดังในตะวันออกกลาง ทั้งๆที่ทั้งสามเคยเป็นเทพที่มีชื่อเสียง แต่ว่าชื่อเสียงเหล่านั้นก็ถูกทำลายลง พวกเขาโดนกล่าวหาว่าเป็นพวกดูหมิ่นศาสนาและเป็นพวกปีศาจร้าย สุดท้ายพวกเขาก็ถูกขนานนามว่าเป็นความชั่วร้าย ในหนังสือตำราเวทแห่งโซโลมอนกล่าวว่าแอสทารอสเป็นปีศาจอันดับแรกๆของความเกียจคร้าน ความฟุ้งเฟ้อไร้สาระ และหลักปรัชญาเหตุผล ในตอนที่เป็นเทพ แอสทารอสเป็นนางฟ้าผู้งดงาม ปรากฏกายพร้อมกับออร่าสีฟ้าอ่อน แต่เมื่อเป็นปีศาจ แอสทารอสปรากฏกายในร่างของเทวดาปีกหัก สวมมงกุฎบนหลังของสัตว์ร้าย และถืองูพิษไว้ในมือข้างหนึ่ง ตามหนังสือตำราปีศาจของโซโลมอน แอสทารอสมีพลังในการหยั่งรู้อดีต ปัจจุบันและอนาคต เผยสิ่งที่ซ่อนอยู่ มอบความรู้ด้านศาสตร์ต่างๆ การสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ และเรื่องนางฟ้าตกสวรรค์ มอบคำแนะนำและเป็นที่ปรึกษากับผู้ที่เข้าใกล้ซาตานและตั้งใจทำงานเพื่อเขา แอสทารอสจะแข็งแกร่งที่สุดในช่วงปลายธันวาคม ต้นมกราคม ผู้เรียกแอสทารอสออกมาจะต้องสวมแหวนเงินเมื่ออยู่ต่อหน้าแอสทารอส มิเช่นนั้นลมหายใจของแอสทารอสอาจฆ่าผู้เรียกให้ตายได้ เนื่องจากลมหายใจของแอสทารอสเป็นพิษ เอาล่ะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของแอสทารอสหนึ่งใน เจ็ดสิบสอง ปีศาจของโซโลมอน และยังเป็นหนึ่งในเทพตกสวรรค์อีกด้วยนะครับ หากชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับคราวหน้าผมจะมาพูดถึงเรื่องอะไรมาคอยติดตามชมกัน แต่สำหรับวันนี้สำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอลากันไปก่อน เจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ